สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ กับ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด แปด กับ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ จับคู่ก็ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด จับคู่ก็ สี่ ห้า หก หก ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด หก หก แปด นะคะ สี่ หก เจ็ด สาม เจ็ด แปด ห้า หก สาม ห้า หก แปด เนาะ เช้ากับบ่ายเหมือนกันก็คือ เจ็ด กับ แปด ต่างกัน หนึ่ง กับ สี่ ห้า กับ หก เนาะ ก็ เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี เช้ากับบ่าย รับเช้าก็ หนึ่ง หนึ่ง กับ เจ็ด สาม กับ ห้า นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สามก็ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า นะ ห้าก็ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า จับคู่ก็ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เอาเก้ามาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ ต่อไป วี ไอ พี สองกับห้า สี่กับเจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า นะคะ สอง ห้า สี่ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง จับคู่ก็ สอง ห้า ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ หก สอง สี่ แปด ก็ได้นะ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า อย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงในเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ